นี่จะมาทำไข่เจียว
ไข่เจียว
ใบเหลืองอ่า
เหลียงเหลียง
ฮะ ใบเหลียง
เออใบเหลียงเหลียง
อ๋อไข่เจียวใบเหลียงนะอ่า
เปิดคลิปว่าหลอดมาเนาะ
มาดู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 นี่นะอันนี้เขาเรียกว่าใบเหลียงนะ นี่ ใบของภาคใต้นะเขาจะนิยมเอามาแกง แล้วก็เอาไปทอดด้วยแต่ว่านี้เราจะมาเจียวใส่ไข่นะเขาบอกมานะนี่นะใบเหลียง
รู้ดิ
นี่นะใส่ไปแบบนี้เลยนะนี่ นี่ นี่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ใส่เยอะๆเลย อ่า นี่นะตั้งกระทะอันนี้เราทอดแบบเตาถ่านนะอันนี้ของโบราณเราต้องทำแบบโบราณโบราณนะ เป็นการเช็คดูนะเฮ้ยไม่ต้องใช้ทัพพีไม่ต้องใช้โอเคได้แล้วนะครับ
แชมป์เบาไฟลงด้วยเบาไฟลงด้วย เบาไฟลงด้วยเบาไฟด้วยเบาไฟด้วย
มาไป
เอาที่เผาไข่
นี่ทอด เราต้องใช้มือเกลี่ยๆออกหน่อยนะ นี่ เจียวไข่นะนี่นะดูดูดูวิธีนะ
ยกพริก
อ่านี่นะ นี่
ยกพริก
เออ เจียวไข่ เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ไม่หลัก
แบบนี้นี่ ไข่มันจะได้สุกสวยๆก็รอให้อีกสักพักหนึ่ง ได้
ไหมสิเนี่ย
อ่า อ่านี่นะ โอเคนะอันนี้นะ นี่นะ
อันนี้ทำครั้งแรก
นี่ทำครั้งแรกนะ
เออตื่นพอดีเลย
ทำครั้งแรกหมดหมดไปประมาณแสนหนึ่ง เชื่อไหมครับ รอบนึงนะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะหล่อๆแบบนี้นะนี่ไข่เจียวใบเหลียงนะอ่าโอเคนะครับ โอเคก็ถือว่าสุกแล้วนะ
โชว์พี่นิก
อืม
พอพอเดี๋ยวจะไม่ได้กิน